เธอเลยต้องโยงกันเข้ากับธรรมนัส
โยงให้ได้อืม
ใช่ แล้วมูลนิธิเขาไปถึงไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้เธอไปถึงนู่น ถ้ามูลนิธิเลิก สมบัติทั้งหมดจะไปตกเป็นของธรรมนัสเอ้า
เอา <laughs>
เฮ้ย ปัจจุบันเขาเอาเงินไปทำอะไรทำไมเธอไม่พิถึง
อ่า
เธอไปพูดถึงวันที่เขาเลิกมูลนิธิเพื่ออะไร
ครับ
มันมีวี่มีแววมีเสียงมีอะไรที่มันส่อว่าเขาจะยุบอ่ะ
อืมไม่มี
ก็ไม่มี
ครับ
แต่เธอดูแล้วพรรคกล้าทำน่ากลัวนะ
อืม
ภาคเหนือทั้งหมดน่ะ ธรรมนัสเขาเอาอยู่นะ
อืม
พะเยาแพร่น่านแม่ฮ่องสอนเนี่ย
ส้มทั้งนั้นเลยนะอาจารย์เลือกตั้งคราวที่แล้ว
นั่นไงแต่รอบนี้ธรรมนัสเขามาแรงนะ
เออ เออครับ
เขาดูกระทรวงเกษตรเขาดูแบบคนมีความรู้
อืม
โครงการต่างๆของเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ น่าชื่นชมและเป็นไปได้ แล้วเขตภาคกลางอย่างเช่นกำแพงเพชรเนี่ย ก็ธรรมนัสอีกเหมือนกันนะ
ครับ
และจำได้ไหมตอนที่ธรรมนัสลงไปช่วยเลือกตั้งที่ภาคใต้
อ่า
เอาชนะจนได้อะ
นครใช่ไหมอาจารย์อืม
ใช่ และจะให้เขาไม่กลัวธรรมนัสได้ยังไง
<laughs>
ก็เลยต้องมานั่ง สอบสวน กัน แล้วต้องโยงกัน เข้าไปกับธรรมนัส
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะตรวจสอบเรื่องความโปร่งใสกันน่ะ อย่าเลือกปฏิบัติสิคะ
อืม
มีอีกตั้งหลายมูลนิธิ เขาโปร่งใสหรือไม่โปร่งใสก็เอาสิเอาเลย โอ้ยทีแรกคนนึกขอบคุณนะคะ
<chuckles>
แต่คนเราเมื่อสมองน้อยมันก็อย่างนี้แหละ
ครับ
สุดท้ายก็ทิ้งร่องรอยจนได้ว่าไม่ได้มีเจตนาในเรื่องความโปร่งใส
อืม
เท่ากับการจะเล่นงานกันที่โยงไปเข้าไปหาธรรมนัส และในยะทางการเมืองคืออะไร ต้องการที่จะดึงกระแสของเธอกลับคืนมาเพราะมันแผ่วเต็มทีแล้ว
<chuckles>
เอ้ากระแสรักชาติมันแรงนะ
ครับ
มันมีช่วงไหนเวลาใดที่ผ่านมา20 กว่าปี ที่คนไทยสมัครสมานฉันท์สามัคคีกันขนาดนี้ สลายสีได้สำเร็จอ่ะ สีเขียวออกมาปั๊บนี่ แดงเหลืองสลิมฟ้าน้ำเงิน หายไปหมด
<chuckles>
หนุนสีเขียวกันเป็นเถือกเป็นแถว
ครับ
แล้วพรรคของเธออยู่ตรงข้ามกับสีเขียวมาโดยตลอดใช่ไหมล่ะต้อง